หนึ่งสิ่งนะคะที่คุณต้องทำระหว่างอาบน้ำไม่ใช่อัดคลิปแน่นอน <laughs> แต่ว่าที่นิดหน่อยชอบทำนะแล้วก็ได้ผลมากเลยจริงๆตอนที่คุณอาบน้ำเนี่ยคุณไม่ต้องคิดอะไรไงคุณโฟกัสเรื่องที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นแปรงฟันถูตัวหรือสระผมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างหนึ่งที่นิดหน่อยจะทำระหว่างอาบน้ำคือถ้าไม่ฟังเพลงก็เปิด audio books หรือ podcast อย่างนี้หน่อยก็มี podcast ใช่ไหมคือในระหว่างที่อาบก็ได้ความรู้ไปด้วยแล้วมันชิลอ่ะคือตอนอาบน้ำมันสบายมันชิลใช่ไหม และไอความรู้ที่คุณฟังตอนอาบน้ำอ่ะมันจะเข้าหัวไปแบบชิลๆเลยมันจะจำได้ง่ายกว่าเพราะคุณอยู่ในความรู้สึกที่สบายสบายใจสบายกายเพราะฉะนั้นหรือเข้าไปฟังพอดแคสต์นิดหน่อยก็ได้ชื่อนิดหน่อย NIZZNOI แล้วนิดหน่อยก็จะฟังตลอดถ้าวันไหนเป็นวันสำคัญอย่างเช่นวันที่ต้องสอนนิดหน่อยจะไม่ฟังเพลงเลยทุกการอาบน้ำของนิดหน่อยจะเป็นการฟังพอดแคสต์ของตัวเองด้วยนะไอที่ชื่อว่า It's Me ลองหาอ่านว่า It's Me เป็นการ self talk นี่เราจะฟังแบบนั้นก่อนทุกๆวันสำคัญเลยแล้วก็จริงๆฟังทุกวันก็ได้แล้วแต่คุณแต่นี่ก็จะมีเป็นหนังสือเสียงด้วยอะไรด้วยก็สลับสลับกันไปเพราะฉะนั้นหนึ่งทริคนี้เนี่ยจะทำให้คุณอาบน้ำอย่างสมบูรณ์แล้วก็ได้ความรู้ด้วยเดี๋ยวไปลองทำกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ